วิกผมรุ่น Narano mono part สีบรอนซ์ทองมีความยาว สามสิบสาม เซนติเมตร มีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัม วัสดุทำจากไฟเบอร์เกรดพรีเมียมจะมีน้ำหนักเบาใส่สบายไม่อบไม่ร้อน ลูกค้าสามารถใส่ได้ตลอดทั้งวัน ใส่แล้วดูเป็นธรรมชาติเสมือนเส้นผมจริงคนเราบนศีรษะเลยนะคะ วิกผมที่ร้านเหมาะสำหรับผู้ป่วยให้คีโมผมร่วงมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่ไปบวชมาไม่มีผม หรือจะใส่เพื่อความสวยงามใส่ปิดงอก ใส่ปิดผมบางสร้างความมั่นใจให้ตัวเองสามารถใช้งานได้หมดเลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นรอยแสก หนังศีรษะเทียมเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ เส้นผมสวยมากเสมือนจริงมาก ด้านในวิกผมจะเป็นหนังศีรษะเทียม แล้วก็ตะข่ายผ้ายืดหยุ่นได้ ลูกค้าศีรษะเล็กใหญ่สามารถปรับระดับศีรษะได้ตามต้องการเลยนะคะ